สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ คุณสมบัติของผู้มุ่งสันตบท เขียนโดยอาจารย์วศินทร์ อินทสระ บทที่2 อุชุ เป็นผู้ซื่อตรง สุหุชุ ซื่อตรงด้วยดี อรรถกถาของพระสูตรนี้ท่านอธิบายว่า ซื่อตรงคือว่าเว้นจากมารยา ไม่มีมารยา อุชุเว้นจากการคดทางกายทางวาจา สุหุชุเว้นจากการคดทางใจ ที่แยกตัวนี้เพราะบางคนอาจรักษาศีลทางกายทางวาจาได้ แต่สมาธิทางใจไม่มั่นคง ยังวอกแวกอยู่ ความซื่อตรงก็ซื่อตรงต่อตนเองและซื่อตรงต่อผู้อื่น คนซื่อตรงต่อตนเอง ไม่สามารถทำอะไรที่ขัดความรู้สึกของตนเองได้ ตนมีความรู้สึกอย่างหนึ่ง แล้วให้ไปทำอะไรที่ขัดกับความรู้สึกนี่ทำไม่ได้ ถ้าชมใครก็ชมจริง ถ้าจิตใจไม่นิยมชมชอบก็ชมไม่ได้ เรียกว่าเป็นคนซื่อตรงต่อตนเอง อย่างมาร์ตินลูเทอร์ คนที่ตั้งนิกายโปรเตสแตนต์ ท่านบอกว่า ถ้าทางสังฆราชจะตัดหัวท่านก็ยอม อย่าว่าแต่มีหัวเดียวเลย มีสัก500หัวก็จะให้ตัดให้หมดเลย แต่จะให้พูดตรงกันข้ามกับความรู้สึกจะไม่พูด ท่านไม่เห็นด้วยกับการกระทำของสังฆราชกรุงโรม จะให้พูดว่าเห็นด้วยท่านทำไม่ได้ นี่เรียกว่าซื่อตรงต่อตัวเอง มีความนับถือตัวเอง อันนี้อุชุและสุหุชุด้วย อันนี้ไปด้วยกันเลย คือใจก็ตรง อย่างที่นายเปสสะบุตรของนายควานช้าง ได้กราบทูลพระพุทธเจ้าประโยคที่ว่า คหนัง นาเมตัง มนุษสา มนุษย์นี้รกชัดไม่เหมือนกับสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งตื้น มีความรู้สึกอย่างไร มันก็แสดงอาการอย่างนั้น มนุษย์นี้รกชัดดูยาก พูดอย่างหนึ่ง ใจอย่างหนึ่ง ความคิดอย่างหนึ่ง พูดไปอย่างหนึ่ง ก็กราบทูลพระพุทธเจ้าว่า แม้แต่คนงานที่บ้านของเขา เขาก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอย่างไร เขาพูดออกมาอย่างหนึ่ง แต่ว่าไม่รู้เขาคิดอย่างไร แต่สัตว์เดรัจฉานที่เขาเลี้ยงไว้นี่ มันแสดงความโกงออกมาให้ชัดเจนถ้ามันโกง ถ้ามันเชื่อง มันก็แสดงความเชื่องออกมาอย่างชัดเจน นี่เรียกว่าสัตว์เดรัจฉานนั้นตื้น มนุษย์รกลึกทำนองนั้น แล้วเขาก็ชมพระพุทธเจ้าว่ามนุษย์เป็นอย่างนี้ พระพุทธเจ้าก็ทรงฝึกให้ดีได้ เขาเป็นคนฝึกช้างไม่สามารถฝึกคนได้ แต่พระพุทธเจ้าฝึกคนได้ โดยไม่ต้องใช้อาชญาเลย ไม่ต้องใช้สัตรา นี่เป็นข้อความที่ปรากฏในกันทรกะสูตร มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาส ซื่อตรงต่อผู้อื่น นี่ก็มีความจำเป็นมากในการติดต่อเกี่ยวข้อง เวลาไปทำอะไรกับคนอื่น เช่นไปซ่อมอะไรสักอย่าง ก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าเขาซ่อมให้เราจริงหรือเปล่า หรือเขาเพียงแค่ดูดูแล้วก็ส่งมา ไม่รู้ซ่อมหรือเปล่า เพราะเราดูไม่เป็น อย่างรถยนต์เป็นต้น ถ้าคนซ่อมเป็นคนซื่อสัตย์ไว้ใจได้ ซื่อตรงต่อลูกค้าก็มีความสุขกันขึ้นเยอะ อย่างร้านนาฬิกา ความจริงซ่อมนิดเดียว แต่บอกว่าพรุ่งนี้ถึงจะมารับได้ และคิด600 บาท ฟังดูเหมือนมันเสียมาก อย่างนี้ก็ไม่ซื่อตรงต่อลูกค้า หรือขายของลงทุน100 บาท ถ้าอยากได้กำไร 20% ก็ให้ตั้งราคาไปเลย คืออย่าเอากำไรเกินไป และของที่เอามาขายต้องเป็นของแท้ ความจริงคำพูดก็บอกอยู่แล้ว พ่อค้าแม่ค้า เขาเรียกพ่อหรือแม่ ลูกค้าก็เหมือนลูก พ่อค้าแม่ค้าค้าขายด้วยจิตอนุเคราะห์ ว่าเขาได้รับความสะดวกในการค้าขาย อย่างร้านอยู่ใกล้บ้านเราก็สะดวกเวลาซื้อ แล้วก็เกื้อกูลกันว่าเขาอยู่ได้เราอยู่ได้ ลูกค้าก็ทำตัวเหมือนลูก คบกันอย่างนั้นก็ซื่อตรงสบายใจ ทุกคนอยู่ได้ ไม่ใช่พ่อค้ารวยเหลือเกิน แต่ลูกค้ายังแห้งเหมือนเดิม ยิ่งพระยิ่งต้องมีเรื่องนี้ ในบทสวดสังฆคุณก็มีอยู่แล้ว สุปฏิปันโน อุชุปฏิปันโน ส่วนมากก็จะไปนึกถึงสุปฏิปันโนเสียมากกว่า ความจริงอุชุปฏิปันโนนี่สำคัญไม่น้อยทีเดียว ยิ่งเป็นพระยิ่งจำเป็นตั้งใจเด็ดเดี่ยว เป็นไงเป็นกัน ซื่อตรงต่อหน้าที่การงาน การงานในบ้านเมืองไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ เพราะคนไม่ค่อยซื่อตรงต่อการงาน ถือเอาการงานเป็นเพียงเครื่องมือหาเงิน มากกว่าที่จะรักงาน คือถามหาเงินมากกว่าถามหางาน ถามว่าให้เงินเท่าไหร่ แทนที่จะถามว่ามีอะไรให้ทำบ้าง หรือว่าทำน้อยให้เงินมากยิ่งดี คนที่ทำงานมากได้เงินน้อยแล้วพอใจไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เรื่องโทรศัพท์มือถือต่างประเทศเขาขาย 10,000 บาท มาไทยก็ 30,000 40,000 บาท แพง ก็ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้น จริงๆแล้วมาดูเมืองไทยมันมีต้นทุนหลายอย่าง การค้าในเมืองไทยที่มันแพงกว่าปกติ สมมติว่าจะอนุมัติให้เซ็นก็เข้าไป 20-30% แล้วยังบรรดาเสมียนไต่ขึ้นไปอีกไม่รู้เท่าไหร่ เขาก็ไปบวกกับคนซื้อ ทำให้ของแพง เรียกว่าไม่ซื่อตรงต่อหน้าที่ พูดถึงงบประมาณ ถ้าได้มาเท่าไหร่ก็ใช้หมดไปเท่านั้น บ้านเมืองก็เจริญเร็วนะ มันไม่พัง อย่างที่พ่อค้าที่สร้างถนนบอกว่า ที่จริงค่าสร้างถนนไม่ถึง 50% อย่าง 100 บาทไม่ถึง 50 บาท อย่างพ่อค้าจะไปทำถนน เวลาผ่านคนอนุมัติก็ 20% แล้ว เหลือเงิน 80 บาท ก็เอางานไปให้บริษัทอื่นรับเหมาต่อ ตัวเองเอาไว้ 20% แล้วก็ผ่านอะไรอีกหลายต่อ อย่างถนนเส้นหนึ่ง 100 ล้าน ค่าถนนจริงๆ 40 ล้านอย่างนี้ มันถึงไม่ได้คุณภาพเท่าที่ควร เปรียบเหมือนส่งน้ำผึ้งไปแล้วก็ถ่ายหลายที ติดขวดไปหมด หรือเหมือนไอศกรีม ผ่านหลายทีไปถึงปลายทางเหลือแต่ไม้ ญี่ปุ่นเขาเก่ง อย่างเงินมิยาซาวะที่เข้ามา เขาบอกว่าถ้าจะซื้อของต้องเป็นของญี่ปุ่น ห้ามซื้อของชาติอื่น ก็หมายความว่าเงินเขาก็มาเราก็เป็นหนี้เขา แล้วก็ไปซื้อสินค้าญี่ปุ่น เงินกลับญี่ปุ่นหมดแหละ ดังนั้นปัญหาของคนไทยก็คือ ซื่อตรงต่อหน้าที่เท่านั้นเอง แล้วมันสัมพันธ์กันทั้ง3ประการนี้ ซื่อตรงต่อตนเอง ซื่อตรงต่อผู้อื่น ซื่อตรงต่อหน้าที่ มีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด ถ้าคนซื่อตรงต่ออะไรสักอย่างหนึ่ง ก็พลอยให้อย่างอื่นดีไปด้วย พระพุทธเจ้าตรัสว่า อัตตสัมมาปณิธิ ถ้าตั้งตัวถูก การพูด การทำอะไรก็จะดีไปหมด บทที่3 สุวโจ เป็นคนว่าง่าย พระพุทธเจ้าทรงแสดงเอาไว้ถึงพุทธบริษัทที่เป็นผู้ว่ายาก คือไม่เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็จะพลัดตกไปจากพระพุทธศาสนา แต่ถ้าเป็นพุทธบริษัทผู้ว่าง่าย ก็จะเชื่อฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นผู้ว่าง่ายกับผู้ว่ายากมันผิดกันเยอะ คือบางทีเวลาพูดก็ฟัง แต่ไม่ยอมทำตาม ไปทำอย่างอื่น ไม่ทำตามพระพุทธเจ้าสอน อย่างพระฉันนะก็อยู่ในข่ายเหมือนกัน คือพระพุทธเจ้าตรัสก็ฟังแต่ไม่ทำตาม ลูกที่ดื้อพ่อแม่เรียกมาอบรมสั่งสอน นั่งตาแป๋ว พอกลับไปปรากฏว่าเหมือนเดิม อย่างนี้เรียกดื้อด้าน อย่างนี้ดื้อคนเดียว อีกพวกหนึ่งดื้อดึง คือไม่ดื้อคนเดียว ดึงคนอื่นไปด้วย มีพี่น้องเพื่อนก็ดึงไปหมดเลย ทำให้เหมือนอย่างที่เขาทำ ลักษณะของการเป็นผู้ว่าง่าย พระพุทธเจ้าแสดงไว้ใน นาถกรณธรรมสูตร ธรรมที่สำหรับทำที่พึ่งแก่ตน แก่ผู้อื่นด้วย มี10ข้อ ใน10ข้อนั้นมีข้อหนึ่งคือ สุวโจ อยู่ด้วย ประกอบด้วยธรรมที่ทำให้เป็นผู้ว่าง่าย ขโม เป็นผู้อดทน ปทักขินักคาหิ อนุสาสนี รับโอวาทด้วยมือข้างขวา นี่เป็นอีเดียม คือรับโอวาทด้วยความเคารพ ที่ว่าประกอบด้วยธรรมที่ทำให้เป็นผู้ว่าง่าย คือเป็นคนมักน้อย สันโดษ มีความอดทน มีความเพียร อันนี้เป็นธรรมที่ทำให้เป็นคนว่าง่าย ถ้าเป็นคนว่ายากก็ตรงข้าม คือเป็นคนมีความมักมาก มีความปรารถนาเลว ไม่สันโดษ ไม่มีความอดทน เกียจคร้าน คนโง่มักจะสำคัญตนว่าฉลาด ใครเตือนก็ไม่ได้ มักโกรธ แต่คนฉลาดก็จะร้องขอให้เตือน รับคำเตือน ทำตามที่รับคำเตือนไป ไม่ดื้อด้านและไม่ดื้อดึง ปกติพระเวลาออกพรรษาก็จะมีการปวารณาว่า ทิเถนะวา สุเตนะวา ปริสังกายวาวทันตุมัง ถ้าหากว่าการกระทำของกระผม ถ้าหากท่านสงสัย เห็นก็ดี ไม่เห็นก็ดี สงสัยก็ดี ด้วยความอนุเคราะห์ก็ขอให้ว่ากล่าวตักเตือน อันนี้ถือว่าเป็นคุณธรรมของผู้ว่าง่าย ให้ว่ากล่าวตักเตือน แต่ถ้าพอมีผู้ไปว่ากล่าวตักเตือนกลับโกรธ อันนี้จะไปเข้าในอนุมานสูตร ในมัชฌิมนิกาย มูลปัณณาส ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงแสดงเอาไว้ว่า ถ้าแม้ภิกษุจะปวารณา เปิดโอกาสให้ตักเตือนว่า ท่านจงกล่าวตักเตือนผมเถิด แต่พอใครตักเตือนเข้าก็กลับเป็นคนว่ายากสอนยากไม่อดทน ไม่รับคำเตือนโดยเคารพ เพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลายก็จะเบื่อหน่าย ไม่อยากจะว่ากล่าวตักเตือนอีกต่อไป เพราะว่าทำตนเป็นคนไม่ควรกับการตักเตือนสั่งสอน แล้วก็ไม่ต้องการจะคบหาสมาคมและคุ้นเคยกับเธอ แต่ถ้าภิกษุบางรูป แม้จะไม่ประวารณาว่าท่านผู้มีอายุจงกล่าวตักเตือนผมเถิด ผมซึ่งท่านตักเตือนแล้ว สั่งสอนแล้วก็จะมีความปีติพอใจ พอเขาเตือนก็เป็นคนมีความว่าง่าย มีความอดทน อย่างนี้ใช้ได้ ตัวอย่างพวกว่ายาก เช่น พระอัสสชิ ปุนัพพสุกะ ไม่ใช่พระอัสสชิในปัญจวัคคีย์ ก็อยู่ในกิตาคีรี แถวเมืองราชคฤห์ นี่ก็เรื่องเยอะ พระฉัพพัคคีก็มี พวกนี้มีทั้งดื้อด้านและดื้อดึง ก็มีเยอะในสมัยพุทธกาล ตัวอย่างผู้ที่เมื่อตักเตือนแล้วก็รับด้วยดี ก็มีพระราธะ ที่ยกตัวอย่างกันบ่อย พระอานนท์ก็มี พระมหากัสสปะตำหนิท่าน 4-5 เรื่องตอนปรินิพพาน แต่พระอานนท์ก็ขอบคุณ บอกว่าผมไม่เห็นโทษในเรื่องนี้ แต่เมื่อท่านเห็นว่าผมผิด ผมก็ยอมแสดงอาบัติ นี่ก็ถือว่าเป็นผู้ว่าง่าย และพระมหากัสสปะก็รักท่านมาก จนพระอานนท์ศีรษะงอกแล้ว พระมหากัสสปะยังเรียกท่านว่าเด็กน้อยอยู่ เพราะชอบพอ พระมหากัสสปะแก่กว่า ก็เหมือนคนหนึ่งอายุ 80 อีกคน 60 ก็ดูยังเด็กอยู่เรื่อย คนว่าง่ายไม่เหมือนกับพวกคนหัวอ่อน พวกนี้จะไม่มีหลักการ ไม่มีจุดมุ่งหมาย คือใครชักไปไหนก็ได้ จูงได้ง่าย ลมเพลมพัด หรือที่เขาว่ายอดไผ่ต้องลม หรือไม้หลักปักขี้เลน นี่พวกหัวอ่อน ถ้าเป็นคนว่าง่ายจะเป็นคนที่มีหลักการ และมีจุดมุ่งหมาย คือคนพวกนี้ถ้าผิดหลักการและจุดมุ่งหมาย จะแข็งขึ้นมาทันที ดูปกติเป็นคนสุภาพ ก็คืออ่อนนอกแข็งใน ก็กลายเป็นไม่ว่าง่ายแล้วถ้าผิดหลักการไม่เอาด้วยแล้ว ถึงใครจะไม่สนับสนุนให้ก้าวหน้าก็ยอม แต่มีความภูมิใจ มีความสุข เพราะมีหลักการและมีจุดมุ่งหมาย คนว่าง่ายเพราะเห็นแก่ปัจจัยสี่ กับคนว่าง่ายเพราะเห็นแก่ธรรม อันนี้ต่างกัน นี่ข้อความปรากฏในกะกะจูปสูตร มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาส พระไตรปิฎกเล่ม 12 คนว่าง่ายเพราะเห็นแก่ปัจจัยสี่ ก็ถือว่า ถ้าได้ปัจจัยสี่ถึงจะเป็นคนว่าง่าย ถ้าไม่ได้ปัจจัยสี่ก็เป็นคนว่ายากขึ้นมาทันที แต่คนว่าง่ายเพราะเห็นแก่ธรรม สักการะธรรม เคารพธรรมนี้เป็นอีกแบบหนึ่ง คือถึงเอาปัจจัยสี่มาล่อก็ไม่เอา แต่ถ้าทำไปเพื่อความถูกต้องตามธรรมแล้วก็เอา มีผู้ถามเสมอว่าดื้อกับพ่อแม่ถือว่าเป็นคนดีไหม ดูก็ว่าน่าจะไม่เป็นคนดี แต่ผมก็ถามกลับว่าสิ่งที่พ่อแม่สอนนั้นถูกหรือผิด ถ้าเผื่อสิ่งที่พ่อแม่สอนนั้นผิดก็ดื้อได้ เพราะถ้าไปทำตามพ่อแม่ที่สอนผิดก็แย่กว่าดื้อเสียอีก อย่างพ่อแม่สอนให้เป็นโจร ถ้าลูกปฏิบัติตามก็กลายเป็นแย่ ต้องไม่ปฏิบัติตาม อันนี้คือความมีเงื่อนไขของธรรมะ ไม่ได้หมายความว่าจะว่าไปตามตัว จะว่าง่ายก็คือใครสอนอะไรก็ทำตาม มันมีเงื่อนไขคือว่าใครสอนผิดหรือสอนถูก หรือโดยที่สุดครูบาอาจารย์หรือสำนักสอนผิดหรือสอนถูก ถ้าสอนผิดก็ไม่เอา ถ้าสอนถูกก็เอา ในพระไตรปิฎกก็มีพูดถึงเรื่องนี้ ศาสดาที่สอนผิด ถ้าสาวกปฏิบัติตามมากเท่าใดก็ชั่วมากเท่านั้น ถ้าศาสดาสอนถูก สาวกปฏิบัติตามมากเท่าใดก็ดีมากเท่านั้น ฉะนั้นก็ดูเหมือนว่าจะดื้อกับศาสดา แต่สาวกที่เป็นคนมีโยนิโสมนสิการและฉลาด เขารู้ว่าศาสดาสอนผิดเขาก็ไม่เอา สาวกคนอื่นที่ไม่ฉลาดก็นึกว่าคนนี้ดื้อ เป็นผู้ว่ายากสอนยากที่จริงไม่ใช่ ในเรื่องทำนายฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศล 16 ข้อ พระพุทธเจ้าท่านเล่าให้ฟังว่ามีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่ง ไม่ทำตามอาจารย์ที่หลอกลวง หมายถึงอาจารย์ต้องการจะหลอกลวงพระราชาในการที่จะไปทำพิธีบูชายัญ เพราะพระราชาฝันร้าย ได้ทูลพระราชาไว้ว่าฝันแบบนี้ต้องบูชายัญด้วยแพะด้วยสัตว์ต่างๆ แต่มีศิษย์คนหนึ่งของคณะพราหมณ์บอกว่าท่านอาจารย์ ในตำราของเราเคยมีบอกไหมว่าการที่จะสะเดาะเคราะห์เอาชีวิตของเรารอด ด้วยการเอาชีวิตของสัตว์อื่นมาแทน อาจารย์บอกไม่มี ถ้าอย่างนั้นอาจารย์กราบทูลพระราชาทำไมให้บูชายัญ อาจารย์บอกว่าแกยังเด็กไม่รู้อะไร นี่เป็นทางได้ลาภของพวกเรา ลูกศิษย์ก็บอกแล้วแต่อาจารย์เถอะ ผมไม่เอาด้วย ขอลาแล้ว นี่พระพุทธเจ้าก็ตรัสเล่าให้ฟังว่า ในอดีตก็เคยมีเรื่องอย่างนี้มาแล้ว เพราะฉะนั้นสรุปว่าความดื้อความว่าง่ายนี้มันก็อยู่ที่ความถูกต้องด้วย การหลอกลวงไม่ใช่มีแต่ในพุทธกาล ปัจจุบันก็ยังมี สำคัญคือว่าทางศาสนาก็ดี ทางผู้ใหญ่ก็ดีที่ปกครองบ้านเมืองต้องสาดแสงสว่างทางปัญญาให้กับประชาชน ให้เขามีปัญญา ให้เขาได้แสงสว่าง แล้วเขาก็จะไม่เชื่อไม่งมงาย ถ้าคนฉลาดแล้วความงมงายมันหมดไปได้ คนมันมีจุดบอดอยู่ที่ว่าคนมีทิฏฐิมานะ จะมีทิฏฐิอยู่ว่าเราก็เก่งเหมือนกัน เราก็รู้เหมือนกัน ก็ไม่ยอมให้สอน นี่เป็นจุดบอดอันหนึ่ง แข่งดีและไม่ยอมฟังสิ่งที่ถูกต้อง ไปตามกระแสเสียมาก มีเรื่องที่เล่ากันซ้ำๆก็เรื่องฝนตกขี้หมูไหล ก็มีคนบอกว่าอย่างนั้นถูกอย่างนี้ผิด พระเจ้าปยาสิก็ยอมรับยอมแพ้พระกุมารกัสสปะ เมื่อถกปัญหาทางปรัชญากันเรื่องตายแล้วเกิด ตายแล้วสูญ ชาติเดียวหรือหลายชาติ พระเจ้าปยาสิก็ยอมแพ้ แต่บอกว่าผมเปลี่ยนความคิดไม่ได้ เพราะว่าใครๆเขาก็รู้กันมานานแล้ว ว่าพระเจ้าปยาสิคิดอย่างนี้เห็นอย่างนี้ เปลี่ยนไม่ได้ พระกุมารกัสสปะก็เล่านิทานให้ฟัง คนไปหาอาหารหมูไปเจอขี้หมู นึกว่าเป็นอาหารหมูก็ใส่กระสอบแบกกลับบ้าน เดินมากลางทางฝนตกขี้หมูไหลก็ไม่ยอมทิ้ง บอกว่าแบกมานานแล้วเสียดาย เหมือนคนที่มีทิฏฐิมานะ มีอหังการจัด ถือมานานแล้ว คิดมานานแล้ว ก็ไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมทิ้ง พระกุมารกัสสปะ ก็เทียบว่า พระกุมารกัสสปะก็เทียบว่าพระองค์แบกทิฏฐิผิดมานานแล้ว แล้วก็ไม่ยอมทิ้ง ไม่ยอมปล่อย ก็เทียบหลายเรื่องจนในที่สุด พระเจ้าปยาสิก็ยอมเปลี่ยนความเห็น อีกรายหนึ่งคือสัญชัยปริพาชก อาจารย์ของพระสารีบุตรนี่ก็แบกขี้หมูเหมือนกัน แต่เหตุผลท่านก็เข้าทียังใช้ได้จนบัดนี้ คือว่าคนฉลาดก็ไปหาพระพุทธเจ้า คนโง่ก็มาหาเรา ตราบใดที่ยังมีคนโง่อยู่ อาจารย์ก็ยังมีทางหากินอยู่ หลักการในพุทธศาสนาของเรานี่ลึกซึ้งอย่างนี้ พอมีประสบการณ์แล้วกลับไปดูคำพูดต่างๆ เอามาคิดและชัดเจนอย่างที่ว่า มันเป็นช่องทางหาลาภของเรา คืออาจารย์ก็รู้ว่ามันไม่ถูก แต่เป็นช่องทางทำมาหากินก็เลยรักษาไว้ ใจไม่สูงพอที่จะละทิ้งสิ่งที่เห็นว่าไม่ถูกต้อง แล้วก็มาทำสิ่งที่ถูกต้อง เคยมีเรื่องเล่าที่ลูกศิษย์ไปเรียนวิชากับอาจารย์ พอจะจบแล้วอาจารย์บอกว่า มีอีกวิชาหนึ่งจะเรียนไหม ทำอะไรก็ได้ให้เป็นทอง ลูกศิษย์ก็บอกว่ามันเป็นทองแล้วอยู่ได้กี่ปี อาจารย์บอกว่าอยู่ได้500 ปี ลูกศิษย์ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นผมไม่เรียน อาจารย์บอกว่าถ้าอย่างนั้นเธอเรียนสำเร็จแล้วกลับได้ ทำไมอาจารย์จึงบอกว่าจบแล้ว อาจารย์ต้องการจะทดลองลูกศิษย์ถามเหตุผลว่าทำไมถึงไม่เรียน ลูกศิษย์ก็บอกว่าทำไปแล้วถ้ามันเป็นทองไป500 ปี มันก็กลายเป็นเหล็ก ตอนอีก500 ปีไม่รู้มันไปอยู่ในมือใคร ทองมันเปลี่ยนมืออยู่เรื่อย ถ้าไปอยู่ในมือใคร คนนั้นจะขาดทุนแย่ เพราะทองกลายเป็นเหล็กไป อาจารย์ก็มองเห็นคุณธรรมของลูกศิษย์ว่ามีคุณธรรมสูง และมองเห็นการไกล ไม่ได้มองแค่ปีนี้ ถ้ามีวิชาความรู้อย่างนี้และมีคุณธรรมอย่างนี้ ก็ใช้ได้ตรงกับที่เราสวดมนต์สรรเสริญพระสังฆคุณที่ว่า วิชาจรณสัมปันโน โสเศโธเทวมานุเส ขัตติโย เศโธ ชเนตัสมิง โคตปฏิสาริโน ในบรรดาคนที่ยังรังเกียจกันด้วยโคตร ยังถือโคตรอยู่ ผู้ที่เป็นกษัตริย์ประเสริฐที่สุด แต่คนที่ถึงพร้อมด้วยความรู้และความประพฤติ ประเสริฐทั้งในเทวดาและมนุษย์ อย่างท่านเจ้าคุณพระธรรมปิฎกพูดอยู่เสมอว่า ธรรมต้องเหนือเทพ คนบูชาเทพกันมาก แต่เทพก็ต้องยอมให้แก่ผู้มีธรรม กลับมาติดตามรับฟัง คุณสมบัติของผู้มุ่งสันตบท ทางของผู้ปรารถนาความสงบ ของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ จะอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในครั้งต่อไป หากชอบคลิปนี้สามารถสนับสนุนช่องอ่านให้ฟัง by She ด้วยการกดปุ่ม Super Thanks หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง หรือโอนตรงเข้าบัญชีตามเลขที่บัญชีที่ปรากฏบนหน้าจอขณะนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ชีลาไปก่อน สวัสดีค่ะ